สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง มีสำนวนไทยสำนวนหนึ่งพูดว่า ผ้าขี้ริ้วห่อทอง หมายถึง คนร่ำรวยแต่แต่งตัวเรียบง่าย ใช้ชีวิตง่ายๆ ส่วนทองห่อผ้าขี้ริ้วก็ความหมายตรงข้ามกัน แต่เมื่อเกิดมาจนอยากพลิกชีวิตให้รวย แล้วยังแต่งตัวซอมซ่อ ใครเขาอยากจะติดต่อทำมาหากินด้วยล่ะ แล้วจะต้องทำอย่างไรณ หมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา มีสาวน้อยสองคน คนหนึ่งชื่อฟ้าใส อีกคนชื่อใบบัว ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน และฐานะทั้งสองคนก็ไม่ค่อยจะดีนัก ดังนั้นพวกเธอมีอะไรก็มักจะช่วยเหลือกันอยู่เสมอ เพราะความยากจน ใบบัวจึงอยากจะไปทำงานในเมืองกรุง เพื่อจะได้ยกฐานะของตนเองและครอบครัวดีขึ้นมาบ้างใบบัวจึงตัดสินใจเก็บเงินและเดินทางเข้าไปเมืองกรุงเพื่อหางานทำ ส่วนฟ้าใสนั้นเธอไม่อยากออกจากบ้านไปทำงานที่อื่น เพราะเธอเป็นห่วงพ่อแม่ และเธอคิดว่าจะพยายามหาทางในการทำมาหากินอยู่ที่หมู่บ้าน หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็คงจะมีช่องทางให้ตนเอง และครอบครัวลืมตาอ้าปากขึ้นได้ โชคดีนะใบบัว แล้วอย่าลืมส่งข่าวมาหาฉันบ้างนะฟ้าใสอวยพรเพื่อนรัก จ้าเพื่อนรัก อยู่ทางนี้ก็ขอให้เจอช่องทางทำมาหากิน ว่างๆก็ฝากไปเยี่ยมพ่อแม่ฉันบ้างนะ ใบบัวกล่าวกับฟ้าใส ก่อนจะขึ้นรถโดยสารมุ่งไปเมืองกรุง เมื่อใบบัวเข้ามาถึงเมืองกรุง เธอก็ได้หางานทำและได้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง แม้ว่าไม่ใช่ตำแหน่งการงานที่ดีนัก แต่เมื่อความรู้ไม่สูง งานอะไรที่สุจริตก็ต้องทำไว้ก่อน ชีวิตในเมืองกรุงนั้นไม่ง่ายอย่างที่ใบบัวเคยคิดไว้เลย เธอต้องทำงานหนักกว่าที่เคยเพื่อให้มีเงินส่งกลับบ้าน และเก็บเงินไว้ซื้อของสวยๆงามๆ เพราะการอยู่ในเมืองกรุงและการทำงานร้านอาหารจำเป็นจะต้องแต่งตัวให้สวยดูดี เวลาผ่านไปใบบัวเริ่มได้รู้เห็นอะไรมากขึ้น เธอคิดว่าการได้เรียนหรือมีความรู้อะไรมากขึ้น ก็จะทำให้เธอมีโอกาสทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีรายได้มากขึ้น เนื่องจากเธอทำงานด้านร้านอาหาร เธอจึงพยายามเรียนรู้การทำอาหารต่างๆจากในร้านที่เธอทำอยู่ และเก็บเงินจากการทำงานไปเรียนทำอาหารเพิ่มเติม ความที่เธอใฝ่เรียนรู้ เธอจึงได้เลื่อนตำแหน่งจากเด็กเสิร์ฟขึ้นมาเป็นกุ๊กและหัวหน้ากุ๊กในที่สุด ในตำแหน่งนี้ใบบัวสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มมีรสนิยมการจับจ่ายใช้สอยที่มีค่านิยมสูงขึ้นตามมา เมื่อมีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของตนเอง ใบบัวก็มักจะซื้อของสวยๆงามๆกลับไปโชว์เพื่อนบ้านและเพื่อนรักฟ้าใสอยู่เสมอ แหม ใบบัว เดี๋ยวนี้ร่ำรวยใหญ่แล้วนะ สวยขึ้นมากด้วย เพื่อนสาวในหมู่บ้านทัก แม่หนูใบบัวไปทำงานที่ไหนถึงได้ร่ำรวยกลับมา ทั้งสร้อย ทั้งแหวน เสื้อผ้าก็สวยๆทั้งนั้น ป้าฝากให้ลูกสาวป้าไปทำงานด้วยได้ไหม ป้าเพื่อนบ้านกล่าวชื่นชมใบบัว เอานี่ฟ้าใส ฉันซื้อเสื้อสวยมาฝากเธอ เป็นไงสร้อยคอที่ฉันใส่นี่สวยไหม แหวนนี้ก็ด้วย ราคาไม่แพงนะ ที่เมืองกรุงน่ะ อะไรอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมด ใบบัวพูดออกอวดอวดกับเพื่อน ขอบใจมากใบบัว ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ ที่ไปทำงานในกรุงแล้วทำให้ชีวิตเธอและครอบครัวดีขึ้น ช่วยเล่าประสบการณ์ทำงานให้ฉันฟังหน่อยสิ เผื่อจะได้เป็นข้อคิดในการทำมาหากินแถวแถวบ้านเราได้บ้าง ฟ้าใสบอกเพื่อนด้วยความอยากที่จะมีชีวิตดีขึ้นแบบใบบัวบ้าง ใบบัวจึงเล่าประสบการณ์การทำงานของเธอให้ฟ้าใสฟัง แล้วก็เสริมข้อคิดให้ฟ้าใสฟังว่า ในเมืองกรุงเขาแต่งตัวดูดีกัน เราก็ต้องแต่งตัวดูดี เขาถึงจะชอบพูดคุยกับเรา ความเก่งก็สำคัญมาก เมื่อเรามีความรู้ความสามารถมากขึ้น เราก็จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ฉันคิดว่าจะเปิดร้านอาหารเล็กๆของตัวเองนะเนี่ย ใบบัวให้ข้อคิดแก่ฟ้าใส เป็นประสบการณ์และข้อคิดที่ดีมากเลยนะใบบัว แล้วเธอคิดว่าบ้านเราจะมีช่องทางทำอะไรได้บ้าง ฟ้าใสขอความเห็นจากใบบัว บ้านเราก็จะมีพวกผักผลไม้ ถ้าเรามีที่ขายในปริมาณมากๆ ก็จะทำให้มีรายได้มากขึ้น เธอก็ลองไปติดต่อขายต่างหมู่บ้าน ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัด รับซื้อผักผลไม้จากชาวบ้านแล้วให้พวกพ่อค้ารายใหญ่มารับเอา ขอบใจมากเพื่อนรัก ฉันได้เจอช่องทางแล้ว ฟ้าใสบอกใบบัว พร้อมใบหน้าที่มีประกายแห่งความหวัง เวลาผ่านไปทั้งฟ้าใสและใบบัวต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตามอาชีพที่ตนเองชอบ ฟ้าใสนั้นเธอได้เริ่มต้นจากการเอาผักผลไม้ที่เธอมีอยู่ไปติดต่อขายในพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อลูกค้ามีความต้องการเยอะขึ้น เธอก็ไปรับซื้อผักผลไม้จากชาวบ้านแล้วนำไปขายต่อ เธอใช้รถโดยสารประจำทางหรือรถรับจ้างที่มีอยู่ในหมู่บ้านในการขนผักผลไม้ ต่อมาเมื่อเธอต้องขนส่งผักผลไม้เยอะขึ้น เธอจึงเช่ารถขนส่งไปก่อน และเมื่อเก็บเงินได้พอซื้อรถที่สภาพพอใช้ได้ และพอดีกับกำลังเงินที่มี เธอจึงได้ซื้อรถไว้ใช้งานเป็นของตนเอง การค้าขายผักผลไม้ของฟ้าใสเจริญเติบโตขึ้นอย่างมาก เมื่อฟ้าใสมีรายได้มากขึ้น เธอก็พยายามเก็บออมเงินที่หามาได้ เพราะเธอคิดว่าชีวิตกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ลำบากมามากเหลือเกิน แม้ว่าเธอจะมีเงินมากขึ้นรวยขึ้น แต่เธอก็ยังดำเนินชีวิตอย่างธรรมดาเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่งตัวก็แสนจะธรรมดา แต่สิ่งที่เธอและครอบครัวเปลี่ยนไปคือ เธอได้ซื้อของกินดีๆมาให้พ่อแม่ได้กิน มีเงินรักษาพ่อแม่ยามป่วยไข้ ในส่วนของชาวบ้านต่างก็ชื่นชมฟ้าใสอย่างมาก เธอดูเป็นคนขยัน แข็งแรงแล้วยังช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้จากการปลูกผักผลไม้ ขอบใจมากนะแม่ฟ้าใส ที่ช่วยให้พวกเรามีรายได้มากขึ้น ก่อนหน้านี้พวกเราปลูกแล้วไม่รู้จะขายให้ใคร แม่หนูนี่เก่งจริงๆเลย ลุงแก่ๆเพื่อนบ้านกล่าวชื่นชมฟ้าใส หนูก็ต้องขอบคุณลุงกับชาวบ้านเหมือนกันนะคะ ที่ปลูกผักผลไม้ให้หนูได้เอาไปขาย ทำให้พวกเราพอมีรายได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ ฟ้าใสก็กล่าวขอบคุณลุงเพื่อนบ้านกลับเช่นกัน ฟ้าเอ้ย หาเวลาพักผ่อนบ้างนะลูก ทำงานหนักมามากแล้ว เงินทองก็พอมีพอใช้บ้างแล้ว ไม่ต้องห่วงพ่อแม่มากนัก ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย พ่อแม่เป็นห่วง พ่อของฟ้าใสบอกลูกอย่างห่วงใย จ้ะพ่อ เออพ่อฟ้าอยากปรึกษา คือว่าฟ้าอยากจะสร้างบ้านใหม่ เพราะตอนนี้บ้านที่เราอยู่ก็ผุพังมากแล้ว หลังคาก็รั่ว พ่อเห็นว่าอย่างไรจ๊ะ ถ้าลูกพอมีเงินก็ทำไป แต่ไม่ต้องทำใหญ่โต เอาที่กำลังเรามี แล้วก็ให้มีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้า พ่อสงสารลูกที่ต้องทำงานหนักเพื่อครอบครัวมาตลอด พ่อของฟ้าใสบอกกับลูก จ้ะพ่อ ฟ้าใสตอบพ่อ ฟ้าใสได้สร้างบ้านขึ้นมาใหม่หลังหนึ่งขนาดพอดีกันอยู่พ่อแม่ลูก รูปทรงเรียบง่าย แม้ว่าเธอไปออกไปเห็นผู้คนถิ่นใกล้ถิ่นไกลบ้างก็มีบ้านหรูๆหราๆ แต่เธอก็ไม่ได้หลงไหลอะไรกับสิ่งนั้น ทางด้านใบบัวเธอได้ทำงานในตำแหน่งหัวหน้ากุ๊กอีกระยะหนึ่ง หลังจากที่เธอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งพอที่จะลงทุนเอง เธอจึงได้ลาออกมาเช่าที่เปิดร้านอาหารเล็กๆของตนเอง ทั้งฟ้าใสและใบบัวต่างมีภารกิจในการทำมาหากินของตนเองจึงไม่ค่อยได้มีเวลาติดต่อพูดคุยกันมากนัก วันหนึ่งใบบัวได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเกิด ใบบัวยังเป็นคนที่ชอบโชว์ความหรูหราและรอบนี้ใบบัวได้ขับรถเก๋งคันงามกลับบ้านและได้ไปเยี่ยมฟ้าใสที่บ้าน ทั้งสองโผกอดกันด้วยความคิดถึง คิดถึงเธอมากเลยเพื่อนรัก ฉันดีใจด้วยนะกลับมารอบนี้เธอมีบ้านใหม่แล้ว ใบบัวบอกกับเพื่อน คิดถึงเธอมากเหมือนกันจ้ะใบบัว ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยนะ กลับมารอบนี้เธอดูสวยขึ้นมาก สง่าราศีเป็นคนกรุงไปแล้ว ไหนเครื่องประดับหรู ไหนรถเก๋งหรู และฉันก็ต้องขอบคุณเธอด้วยนะใบบัว ที่วันนั้นเธอแนะนำช่องทางการทำมาหากินให้ฉัน ทำให้ตอนนี้ฉันและพ่อแม่พอมีกินมีใช้ขึ้นมาบ้าง ฟ้าใสกล่าวขอบคุณเพื่อน ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ไม่มีเงินก็ช่วยความคิดกัน เออ ฉันก็อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่เหมือนกัน พ่อแม่เขาจะได้อยู่สบายหน่อย ใบบัวบอกกับฟ้าใส เวลาต่อมาใบบัวก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่ของเธออยู่ แต่ความที่เธอชอบโชว์หรู เธอจึงเลือกที่จะสร้างบ้านให้ดูหรูกว่าของฟ้าใส วันหนึ่งพ่อของใบบัวล้มป่วยลงต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ฟ้าใสได้ช่วยนำพ่อของใบบัวไปโรงพยาบาล เนื่องจากอาการป่วยของพ่อใบบัวต้องใช้เงินก้อนจำนวนหนึ่งในการรักษาตัว แต่ใบบัวมีเงินไม่พอในการใช้รักษาตัวพ่อของเธอ ใบบัวจึงขอหยิบยืมจากฟ้าใส ฉันเกรงใจเธอมากเลยนะฟ้าใส ไหนจะต้องพาพ่อฉันไปโรงพยาบาล ไหนฉันจะต้องหยิบยืมเงินจากเธอเพื่อรักษาพ่อ ตอนนี้ฉันหมุนเงินไม่ทัน ไหนจะต้องผ่อนค่ารถ ไหนจะต้องผ่อนเงินที่กู้มาสร้างบ้าน ใบบัวแจกแจงค่าใช้จ่ายให้ฟ้าใสฟัง ไม่เป็นไรจ้าเพื่อนรัก มีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืน ขอให้พ่อเธอหายป่วยฉันก็ดีใจมากแล้ว ฟ้าใสตอบเพื่อนอย่างเมตตา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ใบบัวก็ยังไม่ได้คืนเงินฟ้าใส เพราะเธอมีภาระต้องผ่อนชำระหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ ใบบัวเริ่มเครียด วันหนึ่งใบบัวมีเวลานั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง เธอค่อยๆคิด เธอมีความรู้สึกว่าฟ้าใสเพื่อนของเธอนั้นดีต่อเธอมาก ฟ้าใสดูเป็นคนไม่แต่งตัวหรูหรา เป็นคนที่ใช้ชีวิตดูเรียบง่าย พอกินพออยู่แต่ดูลึกๆแล้วน่าจะมีเงินเก็บมากระดับหนึ่ง สังเกตดูได้จากการที่ฟ้าใสไม่เคยบอกกล่าวเรื่องความเดือดร้อนเรื่องเงินทอง พ่อแม่จะเจ็บป่วยก็มีเงินพาไปรักษา ชาวบ้านเดือดร้อนก็มีกำลังช่วยผิดกับตัวใบบัวเอง เธอคิดว่าที่ผ่านมาเธอได้เดินชีวิตที่ผิดพลาด ลุ่มหลงในการชอบอวดชอบโชว์คนอื่นมากเกินไป ใช้เงินเกินกำลังตนเองจึงทำให้เธอต้องทุกข์ใจในตอนนี้ ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ใบบัวพูดกับตนเอง คืนนั้นใบบัวได้นอนคิดและตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตนเองเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ใบบัวตัดสินใจขายรถคันหรูออกไป เลิกกิจการร้านอาหารในกรุงกลับไปอยู่บ้านนากับพ่อกับแม่ ใบบัวได้เริ่มกิจการใหม่ โดยทำอาหารและขนมส่งตามตลาดในเขตที่เธออยู่และเขตใกล้เคียง มีฟ้าใสช่วยเหลือในบางเรื่อง ใบบัวได้ใช้ความรอบคอบในการจับจ่ายใช้สอยเงินทอง โดยใช้บทเรียนจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ในที่สุดเธอก็สามารถใช้หนี้ฟ้าใสและหนี้หลายๆด้านได้ ฉันต้องขอบใจเธอมากนะฟ้าใส ฉันโชคดีมากที่ได้เพื่อนอย่างเธอ นอกจากจะช่วยเหลือฉันในหลายๆด้านแล้ว ยังเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้ฉันด้วย ใบบัวบอกแก่ฟ้าใสด้วยความตื้นตันใจ แล้วเธอก็กล่าวต่อไปว่า ฟ้าใสเธอนั้นเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทอง ส่วนฉันที่ผ่านมาเป็นเหมือนทองห่อผ้าขี้ริ้ว จบบริบูรณ์ เป็นยังไงมั่งคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กับช่องฟังสนุกด้วยนะคะ และพบกับนิยายสนุกๆในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ